ช่วงนี้มาติดตามสถานการณ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันบ้างนะคะข้ามมาดูที่ฟิลิปปินส์ทางด้านผู้นำของกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนโมโรในฟิลิปปินส์ล่าสุดนี้ได้แสดงความวิตกกังวลนะคะว่าสถานการณ์ความรุนแรงในภาคใต้ของประเทศอาจจะเป็นช่องทางให้กลุ่ม IS เข้ามาปักหลักก่อเหตุรุนแรงได้ค่ะ โดยประธานแนวร่วมปลดปล่อยอิสลามโมโรหรือว่า MILF นายเอบราฮิม มูรัตซึ่งเป็นกลุ่มกบฏขนาดใหญ่ที่สุดของฟิลิปปินส์ได้แถลงแสดงความกังวลเกี่ยวกับความพยายามแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ของกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามหรือว่า IS โดยอาศัยช่วงเวลาหยุดชะงักในความพยายามของรัฐบาลที่มีมานานแล้วในการปลดอาวุธกลุ่มกบฏและแนวร่วมเคลื่อนไหวแบ่งแยกดินแดนในภูมิภาคมินดาเนาทางตอนใต้ของประเทศค่ะนายมูรัตได้บอกด้วยว่าปัจจุบัน MILF กำลังหาทางติดต่อกับพันธมิตรของกลุ่ม IS เพื่อหาทางเจรจาให้หลีกเลี่ยงการสร้างความรุนแรงในฟิลิปปินส์เพื่อจะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อข้อตกลงสันติภาพที่ทางกลุ่ม MILF ได้ลงนามเอาไว้ร่วมกับรัฐบาลมะนิลาภายใต้การนำของประธานาธิบดีเบนิโย อาคิโนที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อปี 2557 ค่ะหลังจากที่ทางกลุ่ม MILF และแนวร่วมได้ต่อสู้กับรัฐบาลมายาวนานถึง 40 ปีเพื่อแบ่งแยกดินแดนและก็มีผู้เสียชีวิตในช่วงเวลาที่ผ่านมาจำนวนกว่า 120,000 รายค่ะ เพื่อความปลอดภัยของทั้งภูมิภาคไม่ใช่เฉพาะแต่ของฟิลิปปินส์ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องของทุกๆชาติก็คงจะร่วมมือกันนะคะในการจับตาความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเพื่อไม่ให้กลุ่ม IS เข้ามาปักหลักในภูมิภาคได้ค่ะ